มาฟังกันต่อมาทวนกันสักนิดหนึ่ง โอ้ก็จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ เราได้กราบเคารพกราบไหว้บูชาเนี่ยนะ มันจะยากมากเลย แล้วก็จะมีบรรมาคบูชาได้ก็ยาก ต้องมีการบังเกิดขึ้นของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ให้แสงสว่าง เราถึงต้องจุดมาฆประทีป ด้วย แสงสว่าง แด่ผู้ให้แสงสว่าง เพราะพบ ความสว่างภายใน ขจัดความมืดในดวงใจของตัวพระองค์ท่านก่อน แล้วก็ขยายมาสู่ สรรพสัตว์ทั้งหลายภายนอก ให้เราได้สว่างตามท่านด้วย เราจึงจุดมาฆประทีปถวายเป็นพุทธบูชานี่นะจ๊ะ เรามาทวนกันนี่ตอนที่39ธรรมสโมทานข้อที่6ได้แก่ความถึงพร้อมด้วยคุณวิเศษ หมายความว่าพระโพธิสัตว์จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพิเศษเหนือกว่าคนธรรมดาสามัญทั่วไป โดยท่านจะต้องมีความเชี่ยวชาญในอภิญญาและฌานสมาบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะทรงพยากรณ์ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตแก่พระโพธิสัตว์ท่านนั้น อภิญญาและฌานสมาบัตินี่ ไม่ใช่จะมีเฉพาะในยุคของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ แต่ก็มีอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งยุคปัจจุบันนี้นะ ยุคปัจจุบันเนี่ย วันนี้ก็มีผู้ ส่งข้อมูลมาถึงครูผู้ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อภิญญา ฌานสมาบัติของ พุทธบุตรรูปหนึ่งนะ ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังวันนี้เหมือนกัน
เออ
คือถ้าดีมซีจะต้องใหม่ๆสดๆจริงๆนะ
ครับครับ
คือข่าวเก่าล้ำสมัยเราไม่เอานะ
ครับ
นี่นะ
ครับไม่เอา
<laughs> เราตามเดี๋ยวเดียวนะ คือท่านจะมีอัธยาศัยที่ปลีกวิเวก แล้วก็แสวงหา ครูบาอาจารย์เพื่อการดับทุกข์ ท่านก็ได้ทราบข่าว ถึง พระผู้ทรงคุณธรรมคุณวิเศษ อยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นะจ๊ะ ท่านก็ไปโอ เดินผ่านป่าไปเรื่อยๆเลย ใช้เวลา1 เดือนจึงไปถึงตรงนั้น
โอ้
ตามที่ท่านเล่าให้ฟังวันนี้นะ
ครับ
1 เดือน
โอ้
แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครที่เดินป่าจะไปเจอกันทุกคน
ครับ
ต้องมีความมุ่งมั่น อย่างแน่วแน่เนี่ย แล้วก็สั่งสม ธรรมปฏิบัติมามากเพียงพอ ถ้าบอกว่าท่านไปถึงตรงหน้าถ้ำมันเป็น หน้าผาเนี่ยคล้ายๆที่ ครูไม่ใหญ่เคยเล่าให้ฟังแต่นี่ตัวท่านไปเองแล้วท่านเล่าให้ฟัง
ครับ เออ ครับ
นี่จ้ะ บอกเป็นหน้าผาที่มันตัดตรงมาเลยเนี่ย
โอ้
ปีนได้ยาก
อา
ครูวิทยาก็ถามอ้าวแล้วที่นักปีนเขาที่เขามีอะไรเกี่ยวเกินเลย
ครับ
ก็ยาก
เออ
นี่นะจ๊ะ ปีนได้ยากบอกว่าสูงมาก สูงขนาดไหน เนื่องจากว่าท่านไปในระยะกระชั้นชิด
ครับ
ท่านบอกคอตั้งบ่า
เออ
บอกเอาทำไมไม่ถอยมาเล็งสัก45 องศาอะไรอย่างเงี้ย จะได้เห็นชัดๆบอกป่าทั้งนั้น
อ๋อ
นี่เนาะ
โอ้
ต้องเข้าไปในระยะกระชั้น
ครับ
แล้วท่านก็ เห็นพุทธบุตร รูปหนึ่งเนี่ย ลอยลงมา
เออ
จากหน้าผาที่สูงชันมาก
โอ้โฮ
ๆลอยเหมือน ปุยนุ่น
อืม
ที่ลอยในอากาศ
ครับ
แล้วก็ค่อยลอยลงมาอย่างนุ่มนวล ครูปัญญาก็ถามว่า นอนมา นั่งมา หรือยืนมา
เออ
เราจะได้รู้ไง
ครับ
เพราะได้ยินบ่อยว่านอนมา
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
นี่นอนมาเลยอะไรเงี้ย ก็อยากรู้
ครับ
ท่านก็บอกว่ายืน
เออ
อริยบทยืน
ครับ
นี่นะจ๊ะ อยากฟังอีกไหม
อยากฟัง
ไม่ <laughs> ลอยลงมาในอริยบทยืน อย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ปกสีจีวรก็ สีเหมือนที่ ครูผู้ใหญ่ใส่แต่ว่าจางๆคล้ายๆใช้มานาน
อ่า ครับ
โอ้อยากถวายท่านจังเลยนะ
เออสา
แต่ก็ มานึกได้ตอนที่ กลับเรียบร้อยแล้ว
ครับ
<laughs> สีจางๆแต่สีนี้
ครับ เออ
เนื้อห่มกลักเนาะ
เออ
ครับสีนี้
ครับ
แปลก เพราะว่าอยู่ในป่างั้น หน้าผา มาถึงก็พูดไม่กี่คำหรอก
ครับ
บอกคุณยังมีภาระ
อ่า
พูดกับพุทธบุตร
ครับ
ท่านนั้นนะ จะต้องดูแลมารดาก่อน
เออ
ยังขึ้นไปไม่ได้หรอก
อ่า โอ้
พูดแค่นี้
เออ
แล้วท่านก็กลับไปเลย
โอ้
แต่วิธีกลับนี่สิ
อ่า ยังไงครับ
นั่นน่ะสิ
ตอนนี้เลยครับ
นี่ นะ <laughs> ลองสันนิษฐานดิ
แว็บ แว็บ
ถูกต้องมากเลยโอ้
โอ้
แวบเลยเนี่ย
โอ้
กำลังจะถามเมื่อกี้ว่านอนมา
อ่า
นั่งนอนไปหรือยืนไปหรือ ปรากฏว่าท่านแวบไปจริงๆบอกเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือนเลย
เออ โอ้
แล้วท่านมีภารกิจเกี่ยวเรื่องมารดาเนี่ย
โอ้
เลยไม่ทราบเลยว่าข้างบนเนี่ย
อ่า
เขามีอะไรกันบ้าง
โอ้
ไม่งั้นก็จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย
สา
เพราะท่านก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็พูดกันเดี๋ยวก็กลับไปแน่
เออ
กำลังจะยืนยันว่าอภิญญาและฌานสมาบัติ
ครับ
มีจริงแม้ปัจจุบันนี้
ครับ
นี่ไง
โอ้
ณวันนี้คือเรื่องที่ได้ยินได้ฟัง
โอ้
นี่นะ ตรงนี้โอ้ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะ เพราะนั้นเราอย่าไปทราบ
อ่า
ท่านเลย เพราะท่าน บอกไว้อย่างนี้เนี่ย
ครับ
บอกแค่นี้ก็รับไม่ไหวแล้ว
ครับ
ก็ต้องเห็นใจท่านเนาะ
ครับ
ธรรมสโมทานข้อที่7ได้แก่ความถึงพร้อมด้วยการกระทำอันยิ่ง ที่ทำไปขยายความไอ้การกระทำแบบไหน หมายความว่าพระบริษัท จะทำในสิ่งที่เหนือเกินกว่าการกระทำของมนุษย์ทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ และเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานแล้วเนี่ย แม้คนธรรมดาทั่วไปจะไม่กล้าที่จะคิดพูดหรือทำในสิ่งนั้น แต่ท่านกลับมีความกล้าที่จะคิดพูดและทำในสิ่งนั้น
ครับ
ด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเพียรและความมุ่งมั่น
อืม
จนกระทั่งท่านสามารถทำสิ่งนั้นสำเร็จได้ในที่สุด
ครับ
นี่นะ นี่เราก็มีเชื้อสายกันเนาะ
ครับ
บริษัทนี่ ที่เรา สวนกระแส
ครับ
คือโลกเขาจะเป็นไงก็แล้วแต่
ครับ
เราลุยสร้างบารมีอย่างเดียว
ครับ
เห็นไหมจ๊ะว่า เกิดภาวะโลกเย็นแล้ว
ใช่
เห็นเขาให้ข้อมูลมาวันนี้นะ
ครับ
ว่าหิมะตกไปครึ่งโลกอะ
โอ้
โอ้ ภาวะโลกเย็นนะแต่เมืองไทยไม่ต้องตกเราเอาแค่เย็นสบายอย่างนี้พอ
ครับ เย็นสบายดีกว่า
เนี่ย เอาภาวะโลกเย็นนะ
ครับ
<laughs> ยกตัวอย่างเช่นเรื่องราวการบำเพ็ญปรมัตถบารมีของพระมุขมารโพธิสัตว์ ผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่ที่ท่านยอมสละชีวิตของตัวเองเป็นทาน ให้แก่แม่เสือที่กำลังจะกินลูกของตัวเองด้วยความหิวโซ ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นสิ่งที่กระทำได้ยากอย่างยิ่ง แต่ด้วยความที่ท่านมุ่งหวังการ บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสำคัญ ท่านจึงกล้าที่จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสั่งสมบุญสร้างบารมี
ครับ
ด้วยเหตุแห่งความถึงพร้อมในการกระทำอันยิ่งเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปนี่เอง ท่านจึงได้รับพุทธพยากรณ์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
ครับ
และก็เพศฤาษีนี่ก็ที่เล่าให้ฟัง
เออ
ก็มีจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
ครับ
นี่ณวันนี้ก็ยังมีอยู่
เออ
นักขนาดเลย
โอ้
เยอะจ้ะ
ครับ
นี่นะจ๊ะ
สักองค์ เยอะสักองค์สักองค์
เยอะเลยแหละ
ครับ
ถ้าคนละองค์คนละองค์คนละองค์นี่นะ
เออครับ
พูดขึ้นทีละองค์นี่นะ
ครับ
เอาให้เต็มล้านนี่นะ
ครับ อ่า
แล้วเรารักษาความบริสุทธิ์
ครับ
กายวาจาใจของเราให้ดีนะ แล้วเราอาราธนานี่นะ
ครับ
เรามีสิทธิ์ที่จะต้อนรับ ผู้ทรงคุณธรรมคุณวิเศษได้เนาะ
สา
นี่จ้ะ เพราะถ้าบริสุทธิ์เนี่ย ถึงจะดึงดูดผู้บริสุทธิ์ ธาตุในตัวเราต้องบริสุทธิ์
ครับ
จิตต้องบริสุทธิ์จึงจะกลั่นธาตุให้บริสุทธิ์ และธาตุบริสุทธิ์ก็จะดึงดูดผู้บริสุทธิ์
ครับ
นี่จ้ะ อยากเข้า มาเข้าใกล้เราได้ ไม่งั้นกลิ่นกายของเรานี่
เหม็นมาก
เหม็นมากเลย <laughs> ธรรมสมุทานข้อที่8ได้แก่ความถึงพร้อมด้วยความพอใจ หมายความว่าทุกภพทุกชาติที่พระโพธิสัตว์ได้เกิดมาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานก็ตาม ท่านก็จะมีความรักและปรารถนาความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก คือรักพระโพธิญาณ แม้ว่าจะมีอุปสรรคขวางน้ำเกิดขึ้นมาขัดขวางการสร้างบารมีของท่านมากสักเพียงไร แต่ท่านก็จะไม่ย่อท้อและไม่หวาดกลัวต่ออุปสรรคเหล่านั้นเลย ท่านี้ก็เป็นเพราะจิตใจของท่านรักและมุ่งมั่นที่จะบรรลุ พระสัมมา สัมโพธิญาณให้ได้เป็นสำคัญ เหมือนเรา หมู่คณะเรารักที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมเนี่ย เราไม่เคยคำนึงถึงเรื่องอุปสรรค แต่เราคำนึงถึงเป้าหมายเป็นหลัก อุปสรรคไม่มี นี่ใช่ไหมจ๊ะ ถึงมีก็ไม่เป็นปัญหา
ครับ
มีปัญหาก็ไม่เป็นปัญหา
ครับ
ก็จะกล่าวถึงความรักในพระโพธิญาณของพระโพธิสัตว์ว่ามีความยิ่งใหญ่ขนาด ไหนนั้น ก็ได้มีอุปมาไว้อุปมานะจ๊ะว่า ถ้าจะให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกตลอดเสียสงไขยกับอีกแสนมหากัป
โอ้
เพื่อแลกกับการได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ตัวท่านก็ยอมและพร้อมที่จะทนทุกข์ทรมานเช่นนั้น
โอ้
ในอุปมานะจ๊ะ
โอ้
ไม่ใช่ว่าต้องให้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ครับ
และแลกกับความเป็นนี่นะ
อ๋อ
เอา
ครับ
เราไม่ไปอะเนาะ
ครับ
แต่เราเลือกที่จะเป็น
ครับ
แต่นี่อุปมาว่าลำบากขนาดนั้น ก็จะสู้
ครับ
ด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่มีใจรักและปรารถนาความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งนี้เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงพยากรณ์บรมบริษัท ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตแก่บรมโพธิสัตว์ท่านนั้น นี่นะจ๊ะ จะเห็นได้ว่าธรรมสโมทานทั้ง8ประการนี้ ธรรมสโมทานคืออะไรจ๊ะ
คือคำยิ่งที่จะยืนว่าพระโพธิสัตว์จะได้รับพุทธยากรเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก
แมวนักเรียนว่า ห้ามว่าในใจเอาว่าดังๆ
เป็นธรรมอันยิ่งที่จะยืนยันว่าพระโพธิสัตว์ รับพุทธยากร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ในอนาคต
เก่งมาก นักเรียนต้องว่าดังๆเนี่ยมันก็เดี๋ยวครูไม่ใหญ่เล่าในใจบ้างนะ <laughs> เดี๋ยวต้องใช้หูทิพย์ฟังเลย <laughs> จะเห็นได้ว่าธรรมสโมทานทั้ง8ประการนี้ เป็นธรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพระโพธิสัตว์ คือเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญมาก ผู้มีมโนปณิธานนั้นยิ่งใหญ่ที่มุ่งมั่นจะบรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ และด้วยความที่พระโพธิสัตว์มีความถึงพร้อม ด้วยธรรมสโมทานทั้ง8ประการนี้เอง จึงทำให้ท่านเป็นบุคคลที่มีความพิเศษ เกินกว่าบุคคลทั่วไป และยากจะหาผู้ใดมาเสมอเหมือนได้ นี่นะจ๊ะ ธรรมสโมทานทุกข้อนั้น ล้วนมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพระโพธิสัตว์ ผู้ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ถ้าหากท่านขาดธรรมสโมทานข้อใดข้อหนึ่งไปเสียแล้ว ท่านก็จะไม่สามารถที่จะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เมื่อพระโพธิสัตว์ ได้มีธรรมสโมทานครบทุกประการแล้ว และได้สั่งสมบุญสร้างบารมีเรื่อยมา จนกระทั่งท่านได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งว่า ท่านจักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตแล้ว สมมติได้ฟังจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรก นี่นะจ๊ะพยากรณ์นี้นะจ๊ะ ปลื้มไหม ท่านก็จะ ปลื้มมาก ไม่ยิ่งไม่ย่อหย่อนต่อการสั่งสมบุญสร้างบารมีเลยแม้แต่นิดเดียว ปลื้ม ท่านจะ เร่งประกอบความเพียร สั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยสังเกตได้จาก คุณลักษณะพิเศษ ที่เป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความ เป็นผู้มุ่งมั่นปรารถนาพุทธภูมิแต่เพียงอย่างเดียว สำหรับคุณลักษณะพิเศษนี้ จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นประจำใจของพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นคุณลักษณะพิเศษนะ ทุกๆท่านเลย จะเป็นอย่างเงี้ย ไปทุกภพทุกชาตินับตั้งแต่ได้รับพุทธพยากรณ์ ไม่ว่าท่านจะไปถือกำเนิดเกิดเป็นอะไรก็ตาม ท่านก็จะมีลักษณะพิเศษที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วๆไป คือ ท่านจะมีน้ำใจที่ประกอบไปด้วยพุทธภูมิธรรม อันยิ่งใหญ่ พุทธภูมิธรรมนะจ๊ะ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด4ประการทั้งต่อไปนี้ โอ้โหนี่เราได้รับข้อมูล ที่เราสามารถ ที่จะไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ถ้าเราทำอย่างนี้นะ เรารู้โน้ตฮาวกันเยอะแยะเลย ขอบอกมีเฉพาะช่องนี้ช่องเดียวจ้ะ
DMC ช่องนี้ช่องเดียว
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.
เดี๋ยวนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกว่าพร้อมกันนะจ๊ะ พุทธภูมิธรรม เป็นคุณลักษณะพิเศษของพระโพธิสัตว์ พุทธภูมิธรรมคือ
คุณลักษณะพิเศษของพระโพธิสัตว์ คุณลักษณะพิเศษของพระโพธิสัตว์
เก่งมาก ข้อที่หนึ่งนี่นะจ๊ะ ได้แก่นี่ อุตสาหะ เราได้ยินกันบ่อยเลย สะกดอย่างนี้นะจ๊ะอุตสาหะ หมายความว่า พระโพธิสัตว์เป็นผู้มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเพียรพยายาม ในการสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างมั่นคง ไม่ลดละและไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้าหากท่านตัดสินใจที่จะลงมือทำสิ่งใดแล้ว ท่านจะมีความมุ่งมั่นทุ่มเท ทั้งแรงกายและแรงใจที่จะทำสิ่งนั้น อย่างเต็มที่เต็มกำลังชนิดที่เรียกว่า เอาชีวิตไปเดิมพันกันเลยทีเดียว พุทธภูมิธรรมข้อที่หนึ่งได้แก่ เก่งมาก นี่เนาะ ด้วยความที่ท่านเป็นผู้มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเพียรนี่เอง จึงทำให้ตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านเกิดมานั้น ท่านก็จะมีความภาคเพียรพยายามในการที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าง เต็มที่เต็มกำลัง ขณะเขายังไป จะไปมหานรกนี่นะก็ยังต้องใช้ความเพียรเลย พยายามในการ ฆ่ามั่งขโมยมั่ง ประพฤติผิดในการพูดปดดื่มน้ำเมา หรือสิ่งมึนเมาไง อย่างเอาชีวิตไปเดิมพันเลยนะ เขายังทำอย่างนั้นเลย แม้ว่าในหนทางการสร้างบารมีนั้นท่านจะต้องประสบพบ เจอกับอุปสรรคต่างๆนานา อย่างมากมาย แต่ในใจของท่านคิดอยู่เสมอว่า ถ้าหากเราท้อแท้และท้อถอยในสิ่งเล็กๆน้อยๆซึ่งอยู่ในวิสัยที่เราสามารถจะทำได้แล้ว เราจะไปทำงานสร้างบารมีเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่เกินกว่าวิสัยของมนุษย์ทั่วไปให้สำเร็จ ได้อย่างไร เหมือน การไปชวนบวชบาสิกาแก้วนอ่อนหรือบวชพระเนี่ย เป็นเครื่องวัดใจนะ นี่ ว่าเราจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม หรือไม่อย่างไรนี่นะ ถ้าเป้าล้านต้องล้าน เป้าแสนต้องแสน นี่เนาะเป็นเครื่องวัดใจ ด้วยความคิดนี้เองจึงเป็นพลังขับเคลื่อนภายในอันสำคัญยิ่ง ที่ทำให้ท่านสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นมาได้ จนกระทั่งท่านสามารถที่จะทำความ ปรารถนาของท่านได้สำเร็จได้ในที่สุด ส่วนพุทธภูมิธรรมอีก3ข้อที่เหลือจะเป็นอย่างไรเนี่ย เราคงจะต้องติดตามกันตอนต่อไป